เคยลองนึกภาพตามกันดูไหมครับว่ามะเขือเทศธรรมดาธรรมดาลูกหนึ่งเนี่ยจะสามารถแปลงร่างกลายเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูวิธีทำกันแบบจับมือทำทีละขั้นตอนเลยครับ นี่เลยครับ จุดเริ่มต้นของเรามะเขือเทศลูกกลมๆธรรมดาธรรมดาหนึ่งลูก แต่เชื่อไหมครับว่าโดยเทคนิคนิดหน่อย บวกกับความตั้งใจอีกนิด มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ ดอกกุหลาบสวยๆที่เอาไว้แต่งจานอาหารให้ดูหรูขึ้นมาทันทีเลย เอาล่ะครับ ก่อนจะเป็นลงมือทำกันจริง ๆ เรามา checklist อุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่าต้องมีอะไรบ้างถึงจะรังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาได้สำเร็จ และแน่นอนครับ พระเอกของงานนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากมะเขือเทศนั่นเอง ทีนี้การเลือกมะเขือเทศเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นหัวใจเลยก็ว่าได้ เพราะคุณภาพของดอกกุหลาบจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยครับ ต้องหาลูกที่ไซส์ใหญ่หน่อย อย่างพันธุ์ทอแดงนี่จะเหมาะมาก รูปทรงต้องกลมๆ ผิวก็ต้องเต่งตึง ไม่เหี่ยว สดใหม่ ไม่มีรอยช้ำเลยยิ่งดีครับ เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ได้เปลือกที่ยาวต่อเนื่อง สวยงามพร้อมสำหรับทำกลีบกุหลาบครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีดแกะสลัก และต้องขอย้ำว่าต้องคมกริบเลยนะครับ เพราะความคมนี่แหละที่จะทำให้เราปอกเปลือกออกมาได้เนียนๆ เป็นเส้นเดียวสวยๆ ไม่ขาดกลางทาง และสุดท้ายนะครับ พื้นที่ทำงานของเราก็สำคัญไม่แพ้กัน ควรจะสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย คือการแกะสลักเนี่ยมันเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้สมาธิใช่ไหมครับ พอมีพื้นที่ดีๆ มันก็จะช่วยให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นทำงานได้คล่องขึ้นเยอะเลย โอเค เมื่ออุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ได้เวลาโชว์ฝีมือกันแล้วล่ะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเทคนิคและขั้นตอนการแกะสลักจริง ๆ เนี่ยเขาทำกันยังไง จริง ๆ แล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ เราแบ่งเป็น 3 step หลักๆ ง่ายๆ แค่นั้นเอง จุดสตาร์ทนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลย ให้เราเริ่มกรีดเปลือกบางๆ ใกล้ๆ กับขั้วมะเขือเทศ แต่อย่าเพิ่งกรีดให้ขาดนะครับ ย้ำว่าอย่าเพิ่งให้ขาด ให้เหลือส่วนที่ติดกับขั้วไว้สักเซนครึ่ง ส่วนนี้แหละครับที่จะกลายเป็นฐานของดอกกุหลาบเรา พอได้จุดเริ่มต้นแล้วคราวนี้ต้องใช้ความนิ่งของมือหน่อยนะครับ ค่อยๆปอก ปอกเป็นเกลียวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ รอบผลมะเขือเทศเลย พยายามคุมน้ำหนักมือให้ดู ให้ความหนาของเปลือกมันสม่ำเสมอกัน คือไม่บางไปแล้วก็ไม่หนาไปนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆเลยครับ ความอดทนเนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญ เพื่อให้เราได้เปลือกมะเขือเทศที่ยาวเป็นเส้นเดียวสวยๆ ตั้งแต่ต้นจนจบ และเมื่อเราปอกจนสุดลูก เราก็จะได้นี่มาครับ เปลือกมะเขือเทศยาวๆหนึ่งเส้น กับเนื้อมะเขือเทศที่เหลือ ซึ่งเจ้าเปลือกยาวๆที่ไม่ขาดนี่แหละครับ คือวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้เนรมิตดอกกุหลาบกัน มาถึง part ที่ผมว่ามันมหัศจรรย์ที่สุดแล้วครับ คือการเปลี่ยนจากเปลือกธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นกลีบกุหลาบที่สวยงาม วิธีการก็คือให้เราเริ่มจากปลายสุดของเปลือก คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับขั้วนะครับ แล้วก็เริ่มม้วน ค่อยๆ ม้วนเข้ามาให้แน่น ๆ เลย ก็ม้วนไปเรื่อยๆครับ ม้วนไปตามความยาวของเปลือกเลย แล้วเราจะเริ่มเห็นเลยว่าเฮ้ยรูปทรงของดอกกุหลาบมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้ว พอมาถึงปลายสุดเราก็จะใช้ส่วนขั้วที่เราเหลือไว้นี่แหละครับ มาเป็นฐานของดอกไม้ พอดีเป๊ะเลย และแล้วแทนแทนแทน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือดอกกุหลาบที่สวยงามและบอบบาง พร้อมสำหรับนำไปตกแต่งแล้วครับ เห็นไหมครับว่าสวยขนาดไหน ทั้งหมดนี้มาจากเปลือกมะเขือเทศแค่เส้นเดียวเท่านั้นเองครับ สุดยอดจริง ๆ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วอาจจะสงสัยกันว่ามันก็แค่ของตกแต่งจานสวยๆ หรือเปล่า จริง ๆ แล้วทักษะการแกะสลักแบบนี้ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ คือการแกะสลักแบบง่าย ๆ แบบนี้เนี่ย โอ้โห ประโยชน์มันเยอะกว่าที่คิดมากครับ มันไม่ใช่แค่การตกแต่งจานอาหารให้มีสีสันนะ แต่มันคือการฝึกสมาธิ ฝึกความอดทน ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งทักษะพวกนี้สามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพได้เลยนะครับ ที่สำคัญกว่านั้น มันคือการอนุรักษ์อัตลักษณ์ความเป็นไทย และยังช่วยปลูกฝังความคิดสร้างสรรค์ และก็สร้างความภูมิใจในผลงานของตัวเองด้วย ถ้าจะให้สรุปหัวใจของมันง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือการเปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษขึ้นทำให้อาหารจานนั้นดูมีสีสัน และที่สำคัญน่ากินขึ้นอีกเป็นกองเลย จริง ๆ แล้วเทคนิคนี้เป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดไปสู่โลกแห่งความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจว่า แล้วผลงานชิ้นเอกชิ้นต่อไปที่จะถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา จะเป็นอะไรกันนะ